ดีๆ <laughs> ออกทางอื่นก็ได้ไม่ต้องแสดงตัวตลอดเวลาเลย
อ่ะคุณเบิ้ลถามถึงโปรเจกต์ที่มีความตั้งใจอยากจะทำมานานแล้วมหาอำนาจเฟสติวัล
ครับผม อ๋อมหาอำนาจ Festival นะครับ จริงๆต้องต้องต้องยอมรับอย่างนี้ครับว่าแบบที่บ้านเกิดผมไม่ไม่มีงาน festival เลย
อืม
นะครับเราก็อยู่กับอย่างคุณก้องห้วยไร่เพื่อนรักอย่างเงี้ยครับก็เขาจัดห้วยไร่อีรีน่ามา 3 ปี
อืม
แล้วเราก็ได้มีส่วนร่วมนะครับ ทั้งไปอยู่ไปเห็น แล้วไปดูพี่น้องที่เขาแบบได้มารับกลิ่นอายของบรรยากาศคอนเสิร์ต festival เรารู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาสักครั้งหนึ่งที่อยากจะจัดให้อำนาจเจริญ ให้เขาได้เห็นว่าเดี๋ยวนี่คือบ้านเกิดของเรานะ มันก็สามารถจัดขึ้นได้ เพราะว่าเราก็มีโอกาสได้รู้จักพรรคพวก connection เวทีแสงสีเสียง แล้วก็พี่ๆศิลปินพอสมควร ผมก็คิดว่ามันน่าจะถึงเวลาอะไรเงี้ยก็เลยอยากจัดได้แล้วก็เป็นการสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอปทุมราชวงศาแล้วก็อำนาจเจริญรวมถึงสินค้าโอท็อปในแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอตำบลอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้เลยไหมคะหรือว่ายังไง
อ่าน่าจะเป็นต้นปี 69 ครับ
อ๋อต้นปีหกเก้า
ครับ ปีนี้ยังยังยังไม่มีตังค์ครับ
ก็คือยังหา
แต่
หาเงินอยู่ครับ
สนับสนุนอยู่ใช่ไหม
ครับผมแต่ต้องมีสปอนเซอร์ครับกำลังเอาสปอนเซอร์เนี่ยครับฟันโอทิวลี่นี่แหละครับ
ก็คือทุ่มงบจัดเต็มเลย
จัดเต็มครับก็เวทีแสงสีเสียงทุกอย่างก็วางแผนไว้แล้วว่าต้องทำใหญ่กว่าก้องห้วยไร่ครับ
โอ้
ผมไม่
ใหญ่กว่าห้วยไร่หลีน่าแน่นอน
เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าผมผมไม่ชอบ
เออ
ผมไม่อยากไปรักพี่ก้อง
จากที่ประสบการณ์ได้ไปร่วมงานกับพี่ก้องเราจะนำประสบการณ์ตรงนั้นมาทำของเรายังไง
เอ่อต้องยอมรับว่างาน festival มันไม่มีความง่ายเลยครับอันนี้อาจจะเราอาจจะดูพูดตลกพูดเหมือนจะทำได้ง่ายแต่มันไม่ง่ายเลย ทั้งเรื่องของเอ่อการรวมทีมงานใช่ไหมครับ การปรับสถานที่ขายบัตรออนไลน์ การเลือกศิลปินรายละเอียดต่างๆ มันเยอะมากๆ แต่ว่าก็ทุ่มครับทุ่มเต็มที่ครับ เพราะว่าด้วยด้วยความที่มันเองเป็นคนที่ถ้าตั้งใจและอยากทำอะไรแล้วอะอยากทำให้มันออกมาดีก่อนนะครับถ้าผมไม่เริ่มทำปีแรกมันก็จะไม่มีปีที่สอง ก็เลยคิดว่าปีแรกทำเต็มที่ ถ้ามันมีอะไรที่ต้องปรับหรือว่าต้องเปลี่ยนอ่าก็เอาไปแก้ในปีต่อไป เพราะว่าตั้งใจว่าจะจัดทุกปีอะไรเงี้ย
วางแผนไปถึงไหนนะคะตอนนี้
ประมาณ 50%แล้วครับ ปรับที่แล้วก็เลือกศิลปิน แล้วก็ทีม art ในการออกแบบดีไซน์อ่าแสงสถานที่หรือว่าให้เขาไปเที่ยวคอนเสิร์ตโดยที่แบบไม่ได้ไปรอแค่ฟังเพลงไงอยากให้เขาไปมีสถานที่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็อยากทำดีๆ
อย่างเราอยากได้ศิลปินใครเป็นพิเศษไหมคะที่มาร่วม
สำหรับผมอะครับอยากได้ก้องห้วยไร่ครับ
เอออันนี้อันนี้คือเบอร์
เออ
ขาดขาด
อันนี้
หนึ่งเลย
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลยว่า
คือดิวแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีคนระบายอะไรเงี้ยรองรับอารมณ์เรา เราอยากได้เขาไปอยู่
แต่เขาก็ตกลง confirm แล้วใช่ไหมคะ
ทั้งร้องเพลง confirm เลยครับเขาไม่เอาค่าตัวด้วยอันนี้ฝากฝาก
อ๋อ
ลงเลยว่าก้องห้วยไร่ไม่เอาค่าตัวเบิ้ลขอแค่ได้ไปงานมหาอำนาจ festival
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือดีลแล้ว
ดิวแล้วครับ ผมดิวที่เวิร์กพอยต์ไปเจอเวิร์กพอยต์มา
อย่างมาตรการต่างๆยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนของพี่ก้องไหมคะ
คอนเซ็ปต์พี่ก้องผมก็ลอกมาประมาณ 90%ครับ ต้องรักษามาตรฐานมาอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าไม่ลอกผมก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ผมเหนื่อย
ก็คือปรึกษาเขาใช่ไหมคะ
ก็ลอกไม่ได้ปรึกษาเลยครับ เอาก็คือดึงทีมงานดึงทีมไฟทีมอะไรมาหมด
อ๋อ
ดึงทีมเวทีก็แค่เปลี่ยนชื่อครับเปลี่ยนชื่อจากอีรีน่ามาเป็น
ก็คือทีมงานของก้องห้วยไร่
แค่เปลี่ยนสถานที่ใช่ไหม เป็นสถานที่
พูดเล่นพูดเล่น
พูดเล่นนะ
ไม่เหมือนเลยครับไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนมีความแตกต่าง
เออไม่เหมือนอ่ามันจะมันจะมีความแตกต่างพิเศษกว่าห้วยไร่อีลีน่ายังไง
เขาชื่อห้วยไร่อีลีน่าคือมันมันเริ่มต้นจากสนามฟุตบอลเท้าเปล่าใช่ไหมครับเป็นเท้าเปล่าเป็นแบบตีนเปิมมาเนาะอีสานเออมาตีนเปิมแล้วก็จะมีกิจกรรมตอนนั้นก็จะมีแบบหมอลำอะไรเงี้ยไปลง
อ่า อ่าอ่า
แล้วคราวนี้กล้องมันเป็นคนฟุ้งอะตอนนั้นนะครับแบบอยากให้สถานที่แห่งนี้มันมีคอนเสิร์ตมันก็เลยเกิดเป็นห้วยไร่อีลีน่า festival อะไรอย่างเงี้ยแต่ของเบิ้ลเนี่ยยอมรับว่าเราไม่ได้มีที่มาที่มาของเราคือการที่เราได้ไปเที่ยวงานพี่ก้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าไม่ลอกพี่ก้องเลยก็ไม่ได้ เราก็ได้กระแสได้การยอมรับอ่าอย่างกลุ่ม FC ที่เราไปเที่ยวที่นู่นพอสมควร อย่างมหาอำนาจคือชื่อมันสวยครับ มหาคือคือมหาการแบบทรงพลังมีอำนาจกับมหาอำนาจเจริญอะไรอย่างเงี้ยมันได้สองชื่อก็เลยใช่ก็เลยอยากได้ชื่อนี้
แค่ชื่อก็กินขาดแล้ว
ใช่ใช่ใช่แตกต่างครับ
อันนี้ได้ขอทางภาครัฐขอ
ขอตังค์ภาครัฐของอำนาจไหม
หมายถึงว่าความร่วมมือ
ไม่
ขอความ
กับ
อ๋อ
ร่วมมือ
จังหวัด
ความร่วมมือครับที่จริงคุยแค่เรื่องของการเสียงที่จริงไม่ได้ไม่ได้ขอครับเพราะว่าจัดในบ้านเกิด แต่แต่ว่าก็คุยกับทุกนายอำเภอท่านนายกอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าผู้ว่าต่างๆแล้วก็เป็นพรรคพวกกันอยู่แล้วครับแต่ว่าให้ไปขอตังค์ไม่ไม่ได้ขอครับเพราะว่าไม่ได้อิงการเมืองอะไร
คิดว่าจะรองรับจำนวนคนที่มาได้มากแค่ไหนคะ
สนับสนุน เอาสักห้าร้อยพอครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยนี่คือไม่พอขายบัตรหมดก็พอ
จริงๆไม่ไม่กล้าคิดไกลอะก็เอาเริ่มต้นที่ห้าร้อยก่อน
อ๋อ
เหมือนประมูลนะครับเหมือนประมูลงานตัวเอง
ถ้ามันหมดภายในหนึ่งนาทีจะเปิดเพิ่มไหมคะ
โอ้จริง ๆ ก็ ผมว่าผมก็ทำดีนะ แต่แต่เราไม่รู้เพราะมันเป็นครั้งแรกอะครับพี่แล้วเรารู้สึกว่า อะไรที่เป็นครั้งแรกมันจะเจ็บเสมอใช่ไหมล่ะเราก็เราก็ต้องเผื่อใจไปด้วย
อ๋อก็คือเตรียมตั้งรับกับสิ่งที่อาจจะ
สิ่งที่เกิดขึ้นครับ แต่ว่าเราจะขายสปอนเซอร์สักสมมติว่าขายได้สักสิบกว่า อาจจะจัดงานสักสามอย่างเงี้ยแล้วเก็บไว้ให้ใช้
อย่างคุณก้องเขาก็เจ็บเหมือนกันนะกับการลงทุนบางเรื่องอะไรเงี้ย
เขาไม่กล้าเขาไม่ได้เจ็บหรอกครับเขาได้เยอะแต่เขากลัวภาษีสรรพากรตามเขาก็เลยไม่กล้าพูดความจริง
เขาก็เลยพูดว่าเขาขาดทุน
ใช่เขาเลยพูดว่าขาดทุน
แล้วอย่างจริงๆพื้นที่อะค่ะ จุคนได้เยอะไหมคะ
ผมร้อยสามสิบไร่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าจัดจัดสามสิบไร่ร้อยไร่เอาไว้เลี้ยงวัว
ก็สบายมากเรื่องลานจอดรถ
แต่แต่อ๋อแต่คนยืนได้ห้าร้อย
ใช่
อ๋อ
ก็เลยเอาห้าร้อยคน
ก็เลยรับเท่านั้น
ครับ
อ่ะก็เรียกภูมิใจแค่ไหนกับในฐานะคนอำนาจเจริญที่วันนี้เราจะทำเพื่อจังหวัดของตัวเอง
ภูมิใจแค่ไหนกับคนอำนาจที่จัดเพื่อจังหวัด ที่จริงผมไม่ได้จัดเพื่อจังหวัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมจัดเพื่องบประมาณ แล้วผมก็ต้องการเงิน
อืม
ถ้าคนซื้อบัตรเยอะ ผมก็ต้องได้เงินเยอะใช่ไหมล่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าผมจัดเพื่อจังหวัดอำนาจอาจจะอาจไม่ใช่มหาอำนาจชื่อเสียง แต่ผมเชื่อว่า festival เนี่ย คนส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยวจะเป็นขาจรต่างต่างพื้นที่ แต่สิ่งที่ได้คือถามว่าเราเราเราไม่เคลมเลยก่อนว่าเราเป็นคนสร้างชื่อให้อำนาจ ว่าแต่แต่แต่ถ้าเป็นเบิ้ลปทุมราชทำเพลงอย่างเงี้ยอันนี้เคลม แต่ถ้าเป็นงาน festival อ่ะมันมันคืองานเพื่อทุกคน แต่มันดีตรงที่ว่าเราจัดในอำนาจเฉยๆเพราะฉะนั้นก็บอกภาครัฐว่าจริงๆไม่ได้ทำเพื่อจังหวัดทำเพื่อตัวเองล้วนๆอยากได้ตังค์แต่ก็หวังว่าคงจะมีบางอย่างที่สนับสนุนเศรษฐกิจของจังหวัดให้ดีขึ้น
แต่ก็ได้ส่งเสริมอาชีพคนในจังหวัดถูกไหมฮะ
ใช่ครับโอท็อปนี่พี่พูดดีเลยนะผมเกือบหลงทางไปแล้ว
ก็คือให้คนในพื้นที่มาขายของ
ใช่ครับจริงๆอ่ะล็อกแม่ค้าส่วนแม่ค้างานโอท็อปงานสินค้าของจังหวัดเนี่ยผมให้ไปขายฟรีเลย
อ๋อ
ทุกอำเภอทุกภาครัฐใช่ครับ
อ่ะ
แล้ว
ฝากย้ำอีกทีค่ะว่าแฟนๆเราติดตามเลย
มหาอำนาจ Festival ครับ จัดแน่นอนครับ เร็วๆนี้ครับ ต้นปี 69 ครับ ของก้องห้วยไร่ก็จัดเหมือนกันแต่จัดคนละเดือนแต่ยังไม่บอกว่าเป็นเดือนไหนนะครับจริงๆคนจะไปงานก้องเพราะงานก้องเคยจัดมาแล้ว แต่เรามาเปิดใจครับ ถ้าผมเป็นการผมลงเลือกตั้งอะผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ ครับผม
อันนี้ได้วันแล้วยังคะได้เดือนแล้วได้วันแล้วยัง
ได้แล้วครับ คิดว่าน่าจะมกราครับ
อ๋อ
จริงๆ GBQ เกิมเดิมของก้องห้วยไร่
เออมกรามกราช่วงปีใหม่
ขายบัตรขายบัตรเดือนไหนคะ
บัตรน่าจะขายมิถุนาครับ
อ่า
ปีนี้
เพราะกลัวมันไม่หมดก็เลยต้องขายเนิ่นๆ
หลาย ๆ เดือนหน่อย
เพื่อจะได้แบบถ่ายอะไรไว้
อ๋อนี่ให้เวลาเยอะอยู่นะ
ให้เวลาเยอะครับแค่เวลาเก็บตังค์ด้วยครับ ศิลปินก็จะมีโจอี้ภูกระดึง
ไม่ใช่ภูวสิทธิ์
แล้วก็ไม่ใช่ภูสิทธิ์เป็นก๊อปปี้โชว์เพราะว่างบเราไม่ถึงโจอี้เขาแบบ
อ่า
มีสามคนใช่ไหมทั้งหมด
ค่าตัวสูง
ก้องห้วยไร่คนที่หนึ่ง
ก้องห้วยขวางครับเป็นเป็นก๊อปปี้โชว์
โอเค
อะไร
โอเคค่ะ
สนุกแน่ สนุกแน่เออ
สนุกแน่นอนครับ
โอเค ขอบคุณค่ะเบิ้ล
insert
ภาพนิ่ง
จ้าจ้าแม่จ้า
คิดราคาบัตรหรือยังคะ
มันเหลืองอะ
ยังไม่คิดเลยครับ
ยังไม่ได้คิดราคาบัตร
อ่ะค่ะอ่ะพี่เบิ้ลขยับมาทางนี้
พี่กาย พี่กายดูกล้องฝั่งนู้นให้หน่อยดิแสงได้ปะฝั่งนั้นมันมืดอะ
แสงดีมาก
เบิ้ลขยับอีกนิดนึง
เดี๋ยวเรารอโจอี้นะคะ
ขยับอีกนิดนึงโอเค
ขยับหน่อยก็ได้หล่อๆอยู่ประตู
อ่าแสงไม่ตก
เมื่อสักครู่นี้เราสัมภาษณ์คุณเบิ้ล ปทุมราชนะคะเดี๋ยวไปซื้อบัตรกันนะคะมีบัตรฟรีไหมคะ
อ่ะพี่เบิ้ลกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
มีบัตรฟรีไหมคะไลฟ์สดอยู่
ไกล
สามพี่เบิ้ลนะ
ไหนนะครับ
มีบัตรฟรีไหมคะไลฟ์สดอยู่
ขนาดจังหวัดยังไม่แจกเลย
อ่ะพี่เบิ้ลมาหนึ่งสอง
เดี๋ยว VIP ให้นักข่าว.